AEC นี่มันก็เป็นการขยายความร่วมมือนะฮะ เพราะฉะนั้น พูดถึงการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับทางว่าเราจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วม คือการที่เราเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเนี่ยมันเป็นข้อปฏิบัติที่จะต้องทำอยู่แล้ว ส่วนการปรับตัวของเราไม่ว่าจะเป็นเอกชนก็ดี หรือราชการก็ดีเนี่ยก็ต้องทำให้สมกับ การ ที่เราจะต้องปรับตัวเข้าสู่ประชาคมอันนี้นะครับ สิ่งที่ หลายอย่างต้องทำเนี่ยผมเชื่อว่า ทางภาคเอกชนเนี่ยมีความพร้อมพอสมควร ภาครัฐเองก็คงต้องรอดูว่าจากกระบวนการที่ได้มีการ ส่งเสริมหรือมีกระบวนการที่จะนำให้ข้าราชการของเราเนี่ยได้ปรับตัวไปเนี่ยจะมีผลแค่ไหน แต่ผมคิดว่าก็ได้รับการดูแลเท่าที่คิดว่าน่าจะพอเพียงครับ
ค่ะจากการที่บอกว่าเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันน่ะค่ะมันอาจจะไม่สอดรับกับการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอะค่ะตรงนี้ท่านมองว่าอย่างไรคะ
คืออย่างนี้ครับการผมคิดว่าการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันควรจะสอดรับ กับ การที่จะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคมไปด้วยนะฮะ แต่ว่าวิธีการที่จะทำเนี่ยมันต้องทำในลักษณะที่เข้าใจถึงปัญหา เพราะว่าความเหลื่อมล้ำของสังคมของเราเนี่ย มันต้อง มีไปดูว่าจุดที่สำคัญมันอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราจะยกระดับความสามารถของแข่งขันของเราเนี่ย ต้องไม่ให้ไปกระทบกระเทือนต่อสิ่งนั้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีหลายหน่วยงานที่ศึกษาอยู่แล้วในรายละเอียดนะฮะผมคงไม่มีเวลาที่คุยที่นี่ แต่ว่าถ้าไปดูในแต่ละเรื่องแล้วเนี่ยจะมีข้อเสนอแนะ แล้วก็มีคำแนะนำอยู่แล้วครับ
ค่ะแล้วนโยบายรัฐบาลที่ท่านมองว่ามันไม่ช่วยในเรื่องความเหลื่อมล้ำอะค่ะ เนื่องจากอะไร
คือนโยบายรัฐบาลจะบอกว่าไม่ช่วยคงไม่ได้เขา หลายรัฐบาลที่ออกมาคงพูด ในเรื่องเดียวกันว่าจะพยายามลดความเหลื่อมล้ำนะฮะส่วนตัวนโยบายเองหรือแนวปฏิบัติเองเนี่ยผมคิดว่าสื่อคงต้องไปดูว่าตรงไหนที่ ตอบสนองต่อโจทย์ที่ตั้งเอาไว้หรือเปล่า หรือว่าเวลาไปปฏิบัติจริงแล้วมันอาจจะเกิดการบิดเบือนบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคครับ
ค่ะ